คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันศุกร์ ที่ 12 พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2566 นะครับกับเลขธูปนะครับบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมี หลวงพ่อรวยพันล้านนะครับที่แอดมินได้บูชามานะครับจากวัดตะโกอำเภอภาชีนะครับจังหวัดอยุธยานะครับหลังจากที่แอดมินก็ไม่ได้จุดให้ FC พี่น้องรับชมหลายงวดนะครับเพราะว่าแอดมินไม่ค่อยสบาย นะครับวันนี้ก็ เขายังชั่วแล้วดีขึ้นแล้วนะครับก็จะมาจุดขอโชคนะครับ FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับไอพี่ก็ทำท่องคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจนะครับคาถาพระคาดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับยิ่งจะดีนะครับ ครับผมแอดมินก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักกวติยสัง มหาจักกวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอารหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะ ยเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขทุกที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวย ลาวพัฒนาในงวดประจำวัน ศุกร์ ที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนเถิดสาธุครับผมเลขธูปก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก็ขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ จุดออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชม มีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนที่เทินสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับก็เข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคกับแอดมินนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ FC พี่น้องชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ